โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่าน แล้วก็แฟนๆแบดมินตันที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับผมเพราะผม
ปิงลีออนแอร์
วันนี้นะครับก็เป็นวันสบายๆของผมนะครับ ก็เป็นวันที่ผมอยู่คอร์ตแบดมินตันหรือก็คือบ้านของผมนั่นเองครับ ที่สนามแบดมินตันทีไทยแลนด์อารีนาบางใหญ่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมีสอนแบดมินตันให้กับน้องๆหนูๆนะครับ ใน EP แรกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องลูกที่มีความสำคัญมากนะครับ ในการเริ่มเล่นแบดมินตันหรือว่าการเล่นแบดมินตันนะครับ ลูกเซฟนั่นเองครับ ผมอยากที่จะมาเซฟให้ทุกคนดูนะเพื่อที่คนดูผมแล้วจะ คิดว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็จะนำมันไป ปรับปรุงใช้กับตัวเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคต่างๆ ว่างๆ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนอีกนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ครับก็วันนี้ผมจะมาสอนลูกที่เคยบอกไปนะครับ ก็คือเรื่องลูกเซฟครับ เป็นลูกที่มีความสำคัญมากนะครับ ในการเริ่มเล่นแบดมินตัน และก็ในการเล่นแบดมินตันระดับสูงก็ยังจำเป็นต้องใช้ลูกเซฟนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากที่จะให้ทุกคนนะครับที่ดูผม หรือว่าอยากที่จะพัฒนา skill การเล่นแบดมินตันนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่อง ลูกเซฟเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ลูกเซฟคือลูกที่เราอยู่ข้างหลัง และเราจะตีกลับไปข้างหลังของฝั่งตรงข้ามครับ ใช่ฮะ ก็ การตั้งท่าเซฟที่ถูกต้องนะครับ ตั้งท่าอย่างนี้ และตอนที่ลูกที่กระทบไม้นะครับ เราจะกระทบลูกที่บนจุดสูงสุด ตอนที่ลูกอยู่บนหัวเรานะครับ ตอนที่ลูกอยู่บนจุดสูงสุดเรานะครับ เราจะกระทบลูกตอนนี้ ตอนจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้คือจังหวะที่ลูกจะกระทบกับหน้าไม้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ลองตีลูกเซฟดูนะครับ น้องๆหนูๆคนนี้นะครับ เป็นเด็กเริ่มหัดเล่นแบดมินตันได้1อาทิตย์ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาเซฟให้ทุกคนดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ข้อศอกเลื่อนมาแบบนี้นะครับ ชืบนะครับ ชืบนะครับ นี่นะครับ ชืบแล้วก็ตีตอนที่จังหวะลูกอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ ใช่ แล้วก็หวดลงไปครับ เดี๋ยวจะลองให้เด็กๆน้องๆหนูๆลองเซฟดูนะครับ พอเริ่มชินแล้วใส่แรงก็ฉีกได้นะครับ นี่ เป็นไงครับทุกคน ยังไม่เสียเลยนะครับ เด็กๆน้องๆหนูยังตีไม่เสียนะครับ ลูกเซฟพื้นฐานเป็นไงบ้างครับ ถือว่าพอได้ไหมครับแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้ดูนะครับเรื่องลูกเซฟครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ให้น้องๆหนูๆนะครับสาธิตลูกเซฟสำหรับเด็กเริ่มต้นเริ่มตีสักประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยวต่อไปผมจะสาธิตวิธีการเซฟของระดับนักกีฬานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นมือ S มือ N หรือมือ P ตอนนี้นะครับก็สามารถนำลูกเซฟนี้ไปฝึกซ้อมเพิ่มเติมกันได้นะครับไปเดี๋ยวเราลองมาเซฟแบบ นักกีฬาให้ดูกันนะครับ ครับตีบนจุดสูงสุดนะครับ ข้อศอกตามมาแล้วก็ข้อมือตามมาด้วยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ จับไม้ยาวนะครับทุกคน จับไม้ยาวข้อศอกไปข้างหลังแล้วก็ข้อศอกตามมา ข้อศอกไปข้างข้อศอกตามมา
ตีตอนจุดบนจุดสูงสุดนี่ ลองสังเกตเอานะครับทุกคน
ต้องขอขอบคุณน้องปั๊บด้วยนะครับน้องปั๊บชื่อสหภาพเนื้อนาบุญเนาะกำลังเป็นเด็กปั้นของทีมสโมสรทีไทยแลนด์นะครับก็ให้กำลังใจน้องด้วยครับปีนี้น้องป .6 แล้วเนาะม .5 ม.5 อยู่นะครับก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นสู่ม .6 แล้วนะครับก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยป้าขอบคุณมาก สำหรับการเซฟนี้นะครับก็ผมอยากที่จะให้เป็นประโยชน์สำหรับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้กับช่อง Pingleeonair ด้วยแล้วก็ถ้าอยากที่จะดูผมสอนอะไรต่อไปนะครับลูกไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับอยากจะให้ผมสอนอะไรนะครับไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปสอนน้องๆหนูๆต่อก่อนครับ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.
And right on time.
มีคนดูถามผมมาพอสมควรนะครับว่าผมใช้ไม้แบดมินตันรุ่นอะไรนะครับ ไม้แบดมินตันที่ผมใช้ก็คือรุ่นนี้ครับ ก็เป็น Yonex นะครับ Z Strike นะครับ ก็เป็นไม้สำหรับ ชายเดี่ยวนะ เป็นไม้สำหรับชายเดี่ยวใช่ แล้วก็เป็นไม้ที่ วิกเตอร์อาเซลเซนนะครับ แชมป์ออลอิงแลนด์คนล่าสุดนะครับ ใช้เมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ปัจจุบันวิกเตอร์อาเซลเซนได้เปลี่ยนไม้ไปแล้วนะครับ ก็แต่ว่าผมยังติดใจไม้นี้อยู่นะ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลยครับก็เป็นไม้ของสปอนเซอร์เก่าของผมเองนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ยังขาดสปอนเซอร์เรื่องไม้แบดมินตันอยู่นะครับ ใครสนใจก็ลองทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เต็มที่เลยครับ